ฮัลโหล test test เอาละครับ ผมก็กลับมาแล้วนะครับกับ ช่องเดิมนะครับ Frame Play ก่อนจะเข้าไปเราก็มาดูตัวอย่างเกมนะครับ เกมนี้ผมจะแบบว่าreacting เกมนี้สักนิดนึงนะครับ แต่ว่ากล้องยังไม่ค่อยดีนะ ก็เลยยังไม่มีกล้องเอาเสียงไว้ก่อนแล้วกันนะ ซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่น่าเล่นมากเลย ผมคิดว่าอยากจะ cast เกมแนวนี้อยู่นะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนอยากดูก็คอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะครับ คือเกมนี้เนี่ยมันจะเล่าถึงนักโทษคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในเหมือนกับเป็นสถานที่บนดาวสักแห่งหนึ่งครับ ไม่แน่ว่าเป็นการทดลองหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ ซึ่งนักโทษคนนี้ครับเขาถูกขัง อยู่ในห้องห้องหนึ่งมันก็คือห้องนั่นแหละ <laughs> ซึ่งในห้องนี้ครับเป็นคุกครับ แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวครับ และหุ่นยนต์นะครับที่ดูแลอยู่ดีๆ มันก็รวนเหมือนมีบางอย่างนะครับ ที่บุกรุกเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ครับ
You see this?
ดูนั่นสิ
Something ain't right.
ไม่รู้ว่าเขากำลังเรียกอะไรบางอย่างให้มาดูนะครับ แต่ว่าพอหันหลังมาก็ต้องตกใจครับ เพราะว่าสิ่งนั้นก็คือ ยานอะไรก้าหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ โอ้โห มาแล้วตุยหลังแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยัง เฮ้ย พระเอกเราไม่รอดแน่นอน ไม่น่าจะใช่พระเอกนะ โอ้โห ขอร้องล่ะ เฮ้ย ไปขอร้องกับสัตว์ประหลาดจะรอดไหมเนี่ย เอเลี่ยนนะครับ โอ้โห นี่มันเอาหนอนชัยขนาดนี้เลย ไม่น่าจะรอดนะ คือใครเคยดูหนังแบบเลนๆหน่อยก็จะรู้นะครับการ์ตูนที่แบบว่ามีหนอนชัยๆอย่างเงี้ยนะ เฮ้ย มันมีกล้องดูเว้ย เฮ้ย มันคล้ายๆแบบธีมคล้ายๆแบบพวก Dead Space หรือว่า Mass Effect เลยนะเนี่ย เป็นคุกที่ถูกตั้งบนดาวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ น่าจะเป็นดาวที่เอเลี่ยนอยู่หรือเปล่า หรือว่าเป็นการทดลองนะครับ น่าเล่นมากๆเลยเกมนี้เนี่ย ต้องรอนะครับ เขาจะเปิดตัวภายในปี 2022 เนี่ยแหละ โอ้โห น่าเล่นมาก ต้องติดตามเกมนี้ดีๆนะครับ ก็ถ้ามีกล้องดีๆ เดี๋ยวผมก็จะเปิดกล้องด้วยนะ แล้วก็เล่นไปด้วย น่าจะมันดี เฮ้ย ยังไม่จบครับ เฮ้ย นี่มันคนที่โดน หนอนชัยเข้าไป อย่าบอกนะ เฮ้ย กลายร่างเป็นซอมบี้เหรอ โอ้โห Summon Quest เกมนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยจะได้รับบทบาทเป็นนักเวทที่สามารถปลดปล่อยนะครับ Summoner หรือว่าเป็นการเก็บ Summoner นะครับ monster ที่เราเจอบอสนะ เราก็สามารถจะดูดลงมาในหนังสือเวทของเราได้นะครับบอสเนี่ยมันก็จะมีแต่ละด่านนะครับที่เราสามารถรวบรวมเก็บเอามาเอาไว้ที่เราเนี่ยใช้ในการต่อสู้ได้ครับ มันก็จะมีทั้งตัวที่เป็น Summoner แบบเวท Summoner แบบโจมตี มันแล้วแต่ว่า Summoner ที่เราเก็บมาเนี่ยมันจะเป็นประเภทแบบไหนนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะจัดเจนนะครับใน Summoner หรือธาตุต่างๆนะเพื่อเข้าทำการต่อสู้ได้ มันก็จะมีหลากหลายเลยนะ เราสามารถเก็บเพลินๆสะสม Summoner ให้เยอะๆ แล้วไปต่อสู้กันให้สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยนะครับ จัดไป Final Fantasy VII The First Soldier เกมนี้นะครับเป็นแนวแบบ Battle Royale ก็คือ Final นี่แหละครับ แล้วก็มาจับแพ็คในรูปแบบของ Battle Royale หรือเอาชีวิตรอดแบบโดดร่ม ซึ่งมันก็คล้ายๆกับเกม PUBG นะ แต่ว่าจะได้ feel ของเกม Final Fantasy เลยบอกเลยว่าใครที่ชอบแบบว่าปล่อยเวทนะ หรือชอบแบบเรื่องของดาบผสมปืนนะ ต้องเกมนี้เลยครับ บอกเลยว่ามันแบบมันมากๆเลย เพราะว่าเราสามารถได้ทั้งเวทนะ เราได้ทั้งปืน ได้ทั้งดาบ ก็คือเราสามารถต่อสู้ได้ทั้ง 3 ระยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยเวท คือเราอาจจะให้คนหนึ่งเดินล่อครับ แล้วเราก็แอบใช้เวทอยู่ด้านหลัง หรือแอบปล่อยเวทไปตรงข้างหน้านะครับ แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ละเวทเนี่ยมันก็จะมีความสามารถนะครับที่แตกต่างกันไป อย่างเวทลมเนี่ยมันก็ทำให้เราโดดสูงครับ แล้วเราก็โดดเข้าไปแล้วเราก็ยิงครับบนกลางอากาศ หรือว่าจะเป็นเวทสายฟ้าเนี่ยที่สามารถปล่อยได้แบบเป็นหมู่ สมมุติว่าคนมาเยอะใช่ไหมเราก็ยิงปึ้งปล่อย มันทำให้มันสับสนโดนไฟฟ้าไปด้วย เราก็ยิงยิงในระหว่างที่เราปล่อยเวทไปด้วยครับ แต่ถ้าอยู่ในระยะใกล้เราก็สามารถใช้ดาบเนี่ยทำการฟัน และเวทมันก็ไม่ได้มีเวทแค่นี้นะครับ ยังมีเวทพิษ เวทสายฟ้า เวทไฟ เวทลม เวทดิน คือเอาง่ายว่ามีเวทธาตุต่างๆ เป็นอีกเกมที่น่าเล่นสุดๆไปเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบเกมนี้ก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะครับ ภาพสวยด้วย Metal Revolution เกมนี้ครับเป็นแนวต่อสู้แบบ PVP ซึ่งเราสามารถเลือกตัวละครต่างๆเนี่ยเพื่อทำการเข้าต่อสู้ได้ ซึ่งตัวละครนะครับจะเป็นธีมแบบหุ่นยนต์ แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าเอกลักษณ์ของมันนะครับ บางคนก็อาจจะคล้ายบอกเฮ้ยมันเหมือน Street Fighter เลยนะ ที่แบบว่ามันจะมีแบบตัวแบบเหมือนเกงก้าหรือกรงเล็บ บางตัวก็คล้ายๆตัวบางตัวในเกมต่อสู้ต่างๆของเกมแนวแบบ fighter นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เราสามารถต่อ combo ได้แบบเมามันเลย แล้วก็สามารถเล่นออนไลน์กับผู้เล่นทั่วโลกได้ด้วยนะ แต่ว่าบางครั้งนะครับอาจจะทำให้เราหัวร้อนนิดนึงครับเพราะว่าบางตัวละครเนี่ยมันก็กดยากซะเหลือเกินนะ บางตัวละครเนี่ยมันก็เล่นง่ายมากๆเลยอย่างตัวที่ผมเล่นกรงเล็บเนี่ยมันก็โจมตีทั้งไวแล้วก็สามารถที่จะโจมตีแบบ combo ได้ ซึ่ง skill นะครับเราสามารถสะสมเกจเนี่ยจนครบแล้วก็จะปล่อยเป็น ultimate ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันต้องเกจแบบขึ้นสายฟ้าแบบว่าเหมือนเต็มสุดๆนะมันก็จะปล่อยเป็นเหมือน ultimate สูงสุดของเขานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบธรรมดาเนี่ยเราสามารถกดแบบคล้ายๆกับสามารถทำให้ระเบิดเป็นสายฟ้ารอบตัวเหมือนเกาะก็ได้นะครับ เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกมากๆเลย ใครชอบแนวต่อสู้ต้องไม่พลาดเลยนะครับ Super Fighter ธีมเกมนี้เนี่ยจะคล้ายกับเกม Dragon Ball เลยนะครับ เรียกว่าคล้ายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครนะ แล้วก็ skill ต่างๆที่ปล่อยออกมา แต่รูปแบบการเล่นเนี่ยจะเป็นแบบ Turn Based RPG ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเป็นฝ่ายโจมตีคนสุดท้าย ก็ไม่เข้าใจทำไมเราโจมตีคนแรกไม่ได้ทำไมต้องรอให้มันยิงให้หมดก่อนแล้วเราถึงจะซัดกลับมันได้นะครับ มันก็เลยอาจจะทำให้เราเนี่ยหงุดหงิดได้นะ แต่ว่าตัวละครต่างๆของเราเนี่ยก็สามารถที่จะค้นหานะครับโดยการสุ่มกาชาเกลือ บางครั้งนะครับเราก็อาจจะได้ SR หรือ SSR มาบ้างนะครับ แต่บอกเลยว่ามันก็ ไม่รู้ดิ แต่มันเกลือมากๆเลยอ่ะ นานๆก็จะได้ตัวดีๆบ้างนะครับ กดทีเดียวแล้วได้ดีเนี่ยแบบบอกเลยว่ามันยากมากเหมือนอารมณ์แบบสุ่มคุกกี้รันนะครับ อารมณ์แบบนั้นเลยนะ คุณผู้ชมก็น่าจะทราบกันดีใช่ไหมคือมันได้แบบยากยากนะ ยากมากๆเลยเนาะ แต่ว่าเราสามารถจัดนะครับตัวละครต่างๆเนี่ยในรูปแบบต่างๆ ที่เราสามารถดูความสามารถแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมครับ ให้แยกว่าเฮ้ยไอตัวนี้เป็นฝ่ายต่อสู้นะ เหมือนว่าคนนี้เนี่ยเน้นในการต่อสู้ในการไฟท์บางคนเป็นรูปหัวใจเนี่ยก็คือเน้นอึดถึกนะ ก็ให้เราเน้นใส่พวกเกราะถึกๆ ส่วนใครนะครับที่เป็นเวทเนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบว่าเหมือนคล้ายๆกับเป็นพลังนะครับ ก็เป็นการเน้นในเรื่องของการปล่อยพลังนั่นเอง ซึ่งตัวละครที่เน้นการต่อสู้เนี่ยเราก็เอาไว้แนวหน้าก็ได้นะครับ หรือตัวแท้งเนี่ยเราก็บังตัวเวทไว้ก็ได้ ก็เกมนี้เนี่ยถือว่าสนุกทีเดียวนะครับ ใครชอบก็จัดไปได้เลยนะ Alien Shooting Through เกมนี้นะครับจะเป็นแนวแบบภารกิจที่เราจะต้องตะลุยนะครับ เพื่อเข้าไปต่อสู้กับเหล่าเอเลี่ยนในด่านต่างๆ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นมุมมองแบบด้านบนเป็นแบบ TPS ซึ่งเราเนี่ยจะตะลุยเข้าไปนะครับภายในด่านนะครับที่เต็มไปด้วยเหล่าเอเลี่ยนแล้วก็จะมีคราบเลือดเหนียวหนึบๆอ่ะลองคิดดูนะครับว่าคุณผู้ชมต้องเดินในสภาพแวดล้อมแบบนี้เนี่ยโอ้โห มันจะรู้สึกยังไงครับ ต้องบอกเลยครับว่ารู้สึกอย่า ไม่บอกไม่ถูกอะครับเอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกปืนต่างๆนะครับ แล้วก็ทำการตะลุยนะครับในด่านต่างๆ ที่เต็มไปด้วยเหล่าเอเลี่ยนครับ เราสามารถใช้อาวุธอื่นๆได้อีกด้วยนะ แล้วก็ไอเทมเสริมอย่างระเบิดหรือว่ากล่องพยาบาลเราก็ต้องซื้อเพิ่มถ้าเกิดว่าเราใช้จนหมดไปแล้วนะครับ แต่ว่าที่ผมใช้เนี่ยเพราะว่ามันมาเยอะจริงๆนะครับผมก็เลยต้องใช้อัดใส่มันไปสำหรับเกมนี้นะครับก็ยังมีการอัปเกรด ไม่ว่าจะเป็นการอัพ DNA ที่ทำให้เราเก่งขึ้น หรือว่าเราสามารถอัพปืนนะครับหรือว่าซื้อปืนใหม่ๆออกมาเนี่ยเพื่อทำการตะลุยไปในด่านที่ซอมบี้เอ้ยเอเลี่ยนเยอะๆนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่จะอัปเดตทุกวันสำหรับใครที่อยากรับชมคลิปอื่นๆ สามารถคลิกด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่จะอัปเดตทุกวันสำหรับใครที่อยากรับชมคลิปอื่นๆ สามารถคลิกด้านล่างได้